อยากจะเลี้ยงเอาไว้ตรงนี้ ให้พี่น้องได้เห็นว่าปลาของเรานี้สดจริงๆ นี่นะครับเห็นไหมครับสดๆเลยดิ้นกระเดวๆเลยนะครับ ไหลมาก็ติดมาน้ำไหลทั้งวันทั้งคืนครับมันดักตรงนี้สามวันแล้วปลายังไม่หมดเลยครับ บรรยากาศน้ำท่วม แบบนี้นะครับในเขตพื้นที่อำเภอปราสาท โอ้โหน้ำเยอะจริงๆครับตลาดปลาสด ที่บริเวณ บ้านหนองใหญ่สวายตาพึงนะครับ ขายริมทางแบบนี้ บรรยากาศน้ำหลากน้ำท่วม สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในเขต พื้นที่เป็นอย่างมาก
มาจ้าซื้อปลาค่ะ
วันนี้มาเที่ยว ตลาด ริมทางครับตลาดริมทาง ใกล้ๆกับลำห้วย สนิง บ้านหนองใหญ่
ใหญ่สวายตะพึงค่ะ สามสิบค่ะ
ถุงละสามสิบบาทถุงใหญ่ๆแบบนี้นะครับปลาจากธรรมชาติ เอาไปหมกเอาไปต้มหรือไปใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับไปจัดเมนูเลยครับปลา ตามฤดูกาล ปลาสดๆนะครับ บริเวณบ้านหนองใหญ่สวายตาพึงนะครับ โนรูผ่านไปแล้วแต่ได้สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในเขตพื้นที่ จังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างมากโดยเฉพาะอำเภอปราสาทได้รับผลกระทบ จากพายุ โนรู นี่วันนี้แม่ค้าขายดีมากครับปลา
เอาทั้งหมดสิบห้ากิโล
วันนี้มาเที่ยว ตลาดปลาสดริมทางริมถนนบ้านหนองใหญ่สวายตาพึงตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ โอ้โหวันนี้ลูกค้าคึกคักเลยครับมาแต่เช้าเลยนะครับ
จะฟ้าแต่สานะ
นี่ปลาขาวปลาซิวปลาสร้อยตัวเล็กๆตัวเท่าหัวแม่มือนี่เยอะมากเลยนะครับ เอาไปจัดเมนูบ้านๆเรา ดูดิครับนี่ปลาปลาปลาเอามาทำอะไรกินครับ
เอาไปทอดค่ะ
เอาไปทอดบอก
เอาไปทอดเอาไปต้ม
อ๋อบางคนก็เอาไปใส่ต้มใส่ใบมะขามก็อร่อยดีนะ
ต้องทำนาไว้นี่เลย
ขยงผักอีออมนะครับเอาไว้มาบริการลูกค้ามัดละห้าบาทสิบบาทมีนะครับ เอามาใส่ต้มปลาโอ้อร่อยเข้ากันดี ปลาสดๆปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติออกมาซื้อได้เลย
ปลาของ บ้านๆเรานะครับ มากับสายน้ำ
มันใกล้รถทำคนไทย ยืนแต่มันด้วยมันได้
ตลาดปลาสดๆปลาธรรมชาติบ้านหนองใหญ่สวายตาพึงตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท สภาพบรรยากาศน้ำหลาก ชาวบ้านนักในเขตพื้นที่นะครับ มาดักปลาริมทางแบบนี้นะครับน้ำไหลเชี่ยว ขายปลากันสดๆดักปลากันจับแบบสดๆเลยนะครับ ปลาขาวปลาซิวปลาสร้อยโอ้โหเยอะเลยนะครับนี่ใครสนใจก็รีบมานะครับ พื้นที่ตำบลหนองใหญ่นะครับพื้นที่ตำบลหนองใหญ่บ้านกวนนะครับตรงนี้บ้านกวน โอ้โหปลาเยอะแยะเลยนะครับ ปลาสดๆเลยครับนี่พี่น้องใครสนใจก็มาซื้อมาหากันนะครับขายเป็นกิโลกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลสี่สิบค่ะ
กิโลสี่สิบบาทโอ้โหปลาซิวปลาสร้อย
สามโลร้อยสามโลร้อย
ปลาเท่าหัวแม่มือสวยๆมากสดๆเลยนะครับ ปลาขาวสดๆครับที่บ้านกวลตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทนะครับ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะมาช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ ปลาสดๆจากธรรมชาติ วันนี้มาดูบรรยากาศการดักปลา ที่พื้นที่ตำบลหนองใหญ่นะครับ ดักตรงนี้ขายตรงนี้สดๆเลยนะครับ
น้องน้ำตัว
ลูกค้ามาสั่งปลากันเยอะเลยนะครับแม่ค้า ช่างขายกันแบบสามกิโลร้อยใครสนใจรีบมานะครับปลาขาว ปลาซิวปลาสร้อยโอ้โหเยอะแยะเลยครับเอาไปหมกเอาไปต้ม อะไรก็ได้นะครับรีบมานะครับรีบมานะครับ ดักกันแบบสดๆขายกันแบบสดๆตรงนี้เลยนะครับยังไม่ขึ้นจากน้ำนะครับเพราะว่า จะเอาไว้ให้บริการลูกค้าที่สนใจปลาสดๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ สั่งสามกิโลนะครับสั่งสามกิโล นี่ลูกค้าสั่งครับนี่ครับสามกิโลถุงใหญ่ๆครับถุงใหญ่ๆแบบนี้แม่ค้าบอกว่าหนึ่งร้อยบาทเอาไปเลยสดๆค้าสั่งเมื่อกี้ ห้ากิโลครับเดี๋ยวมาเอา ปลาสดๆนะครับคนละห้ากิโลสามกิโลครับรีบมานะครับ เรายังไม่นำขึ้นจากน้ำครับว่าอยากจะเลี้ยงเอาไว้ตรงนี้ ให้พี่น้องได้เห็นว่าปลาของเรานี้สดจริงๆนี่นะครับเห็นไหมครับสดๆเลยดิ้นกระเดวๆเลยนะครับ ไหลมาก็ติดมาน้ำไหลทั้งวันทั้งคืนครับมันดักตรงนี้สามวันแล้วปลายังไม่หมดเลยครับ